นี่ไฟแดงเดอะค็อปไฟเตอร์มวยไทย นี่ครับดาวดังของชุมพรครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับนายหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับแล้วก็มีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมด้วยท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ครับหกสิบสองครั้งชนะสี่สิบแพ้ยี่สิบแล้วก็เสมอสองครั้ง ส่วน ฝ่ายน้ำเงินครับ เจ้าเพชรศักดาอกิจเกษมโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์กเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์กเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับของมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกรุ่นนี้ยอดมวยอดุลศรีโสธรนะครับมีทั้งวิชาญสอพินิจศักดิ์นำศักดิ์ยนตรกิจลือชัยมายีขัน แล้วก็มวยดังๆกิมโงสิทธิ์สิงห์อย่างนี้นะครับ แล้วก็มังกรดำพงสิงห์คล่องมาจนโอ้ยมวยดังๆเยอะเลยทีเดียวนี่แหละครับในรุ่นนี้หรือแม้กระทั่งรุ่นหลังๆมาก็มีแป้นน้อยสาครพิทักษ์ด้วยนะครับเอามาดูในน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับนี่แหละ ทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองต้อง เนี่ยในเรื่องจัดคู่มวยต้องยกให้เลยนะครับ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ประธานบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเสนา แล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษวิเศษไพฑูรย์นะครับที่ปรึกษาของพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเลยทีเดียวไม่ต้องห่วง แล้วก็ที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็เรื่องคู่มวยต่างๆนี่ต้องยกให้เลยคุณณัฐเดชนะครับวชิระรัตนวงศ์นะครับ
ครับนี่ครับแฟนๆอยากชมคู่ไหนอยากดูยังไงครับ inbox ไปได้นะครับที่ทางหนุ่มโบ๊ทแล้วครับคุณณัฐเดชคู่ไหนที่เหมาะสมฮอตฮิตเดี๋ยวหนุ่มโบ๊ทจัดให้ครับนี่ครับโปรโมเตอร์ดีเด่นสองปีซ้อนเลยนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ
ก็ย้ำนะครับว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์ของคนมวยอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้เราดูมวยไทยนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็ติดตามมวยสากลระดับโลกนะครับในศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกครับที่รังสิตแห่งนี้แหละครับแล้วก็ช่อง True for You ของเราก็รับหน้าเสือถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นให้กำลังใจนักชกชาวไทยกันครับในการชิงตำแหน่งแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชียนะครับหรือ เอ บี เอฟ ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับอนุชัย ซี พี เอฟ เจอกับสุกเกษมลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งมาถือว่าถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับมวยศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกครับ
นี่แหละครับในเรื่องมวยสากลต้องยกให้นะครับโปรโมเตอร์คุณเปียรัตน์นะครับวชิระรัตนวงศ์นี่เดินทางไปแทบรอบโลกไปแล้วว่างั้นเถอะนะฝ่ายแดงวันนี้เดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกในรุ่นใหญ่เลย lightweight lightweight นี่เอ้ามาแต่ว่าไลท์เวทสมัยก่อนกับสมัยนี้คนละเรื่องนะสมัยก่อนไลท์เวทนี่ตัวบึกบึกเลยทีเดียวเออแต่เดี๋ยวนี้ไลท์เวทนี่ร้อยสามสิบห้านี่ยังไม่ใหญ่เท่ามวยสมัยก่อน
ครับ ครับนะครับมาจะดูการออกอาวุธแคล่วคล่องว่องไวมาไฟที่แล้วก็เดือดไปแล้วครับอืมหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ วีระภุชงค์ครับช่วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มเจสดีตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ ยกที่สองครับคู่รองเดอะค็อปไฟเตอร์มวยไทยนะครับสีเสื้อของในหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะครับเจ้าของอุปกรณ์มวยไทยไฟเตอร์ครับ ส่วนน้ำเงินนี่เพชรศักดาบัวสุรินทร์เดิมนะครับหรืออกิจเกษมนี่คนเดียวกันหมดนะครับใช้สีเสื้อของเสี่ยเอครับเป็นประเดิมไฟแรกด้วยครับต้องมาดูว่าจะโชว์ผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาเดอะค็อปมุมแดงนี่เคยเฉือนชนะมันนิดเดียวครับ
มาบนเวทีนะครับยกสองฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับวันนี้ป่าเปียกชมอยู่ด้วยนะตอนนี้ก็มาเปิดโอเชียนคามาน่านะครับอยู่ที่งามวงวานเลยพักผ่อนหย่อนใจไปที่นั่นเลยนี่แหละครับในนามของเพชรยินดีของเราด้วยนะครับเอ้ามาลุ้นบนเวทีฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับ เดี๋ยวมีรางวัลเลยทีเดียวรับเลยนะครับทำให้ดีๆรับจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
ครับนี่ครับเมื่อสักครู่นี้พูดถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มวยคุณภาพครับที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้นะครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ครับที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยนายหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ยืนกันใกล้ๆนะครับ โอ้โหมีศอกด้วยครับมา ฟันไปทีนึงแล้วนะครับคาดว่าคู่นี้นี่คุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติอาจจะได้โชว์กำลังในการสอยแผลครับนายหมิง
มาเวลานี้ไม่ต้องห่วงสอยบอยสอยบอยนี่เย็บแต่คู่ต่อสู้แตกต้องเย็บเอ้านี่แหละครับเอ้ายกสองไฟแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับแม่คุณหมอตัวนี้แข็งแรงฟิตฟัดฟิตฟัดแข็งแรงร่างกายดีเหลือเกินนี่
แกร่ง
ครับ
เอ้า
แกร่งทั้งแผ่นแกร่งทั้งแผ่นชั่วโมงนี้
<laughs> นี่ครับอ่านี่ครับก็แพทย์สนามของเราครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับอ่าถือว่าเป็นหมอมวยหมอมวยครับ ต้องดูคู่นี้แตกไม่แตกครับแต่ถ้าแตกแอนตาซินครับมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันแต่การคอศอกกับเข่าลอยก็ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทนะครับขอบคุณแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับ
ก็ดูว่านักมวยทั้งคู่นี่ก็กดดันพอสมควรนะครับไม่กล้าผีผลามครับเพราะว่าหลวมนิดเดียวเดี๋ยวมาโดนหมัดโดนศอกเก็บอาการด้วยนะครับเพชรศักดาพยายามพยักหน้าครับบอกว่ามาอีกได้อีกครับ
อ้าวปลายยกปลายยกมาอะไรก็เกิดได้นะครับแม่แฟนนี่ชั่งใจไม่ถูกเลยไม่ออกตัวไม่ได้นะเดี๋ยวตัวออกด้วยนะครับอ้าวอ้าวฮุกซ้ายไปเอาหมดยก
รายการมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายและท่านที่จะหาซื้อรถยนต์ดีๆครับขออนุญาตแนะนำเลยครับโตโยต้าแล้วถ้าโตโยต้านี่ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์ครับอาหมิง
เออ โอ้โห คุณเข้าไปมาแล้วแต่ศูนย์แต่ละศูนย์โอ้โหแกกลองไม้แล้วนั่งสบายเย็นช้ำ
ครับ โอ้โหนี่ครับขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับคู่นี้เป็นคู่รองในช่วงแรกนะครับทาง True for You แดงเคยชนะมานะครับ เดอะค็อป ไฟเตอร์มวยไทยครับน้องชายของเพชรวันชัยวอสังประภัยครับแหมแต่ว่าพี่น้องนี่สองคนละค่ายนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรศักดาอกิจเกษมโอ้โหเอาละครับวัดวัดดวงแล้วมีหมัดมีศอกมาแล้วครับ
มาอ้าวฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาอ้าวใครน็อกใครนะครับนี่แหละครับชูชีพตรีโภคาเอาลุ้นลุ้นสมพรเอามา ก็ชอบดูรายการนี้จริงๆเลยสมพรก้าวรัศมีโชติเอาเอาลุ้นไปลุ้นไปลุ้นไปขยมขยมเอานี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนี้ เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชชอบมวยคู่ไหนบอกมาแจ้งเอาหมัดตุ้มตามตุ้มตามไป
อุ้ย โอ้ยนี่ครับมาเดือดเอออุ้ยศอกก็มีครับมาแจ้งรางวัลเพิ่มเติมคุณจิ้นเจเจคุณจิ้นเจเจเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับนี่ครับคุณจิ้นเจเจสนับสนุนโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับต้องขอบคุณครับคุณจิ้นเจเจเอายกสามกลางยกเกมเดือดวงในมาซัดกันอร่อยเลยครับ
อ่าคีบเดอะค็อปคีบอ่าเพชรศักดาก็ไม่ยอมคีบคืนตีไปยัดมาครับใกล้ๆมีศอกอ่าทั้งคู่ยังเหนียวนะครับเรายังไม่เห็นบาดแผลแตกครับแต่ว่าฟันกันหลายจังหวะแล้วครับ
อ้าวฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยดีนี่ยอดมวยอดุลวิชาญนำศักดิ์ยนตรกิจนักมวยถ้วยพระราชทานด้วยนะครับเอ้านี่แหละในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไลท์เวทไลท์เวทเอ้าฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาเอ้าเต็มที่เต็มเหยียดนี่แหละครับใครแตกแตกเข็มละห้าร้อยอัตราซินเอาล็อกไว้ตีไปตีไป พร้อมกับโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วย
อือหือนี่ครับมาคุณวิเชียรคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์เอาเดอะค็อปเครื่องติดแล้วอือหือฮุกมาวงในวงในครับมา อือหือกรรมการอลันดูมามันติดเชือกติดเชือกกรรมการอลันบอกมากลางเวทีก่อน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ชกสนุกเลยนะครับแทงไปทีหนึ่งครับเพชรศักดามีศอกด้วยใกล้ๆเดอะค็อปพยายามจะหาตัวครับชวนทะเลาะไม่กลัวอยู่แล้วแทงไปขึ้นคอได้พี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์สั่งลุยครับแดงเอ้าเสียบมามันมันใกล้เชือกกรรมการอรันก็เลยดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยยังยังกะไม่ถูกเลยนะครับฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาเอาล็อกในไล่แขนไล่แขนมานิดเอาตีไปเดอะค็อปกรรมการแกะแยกอรันนุ่งกลางเอาปลายยกปลายยก เอาฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาตีไปเพชรศักดาเอาเดอะค็อปล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แทงไป ไม่ปะทะเอาบุกซ้ายต่อยขวาหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาสู้กันต่อ
กพันธ์อาหารจำกัดมหาชนครับท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ประธานที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านนายกคล้ายครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์ทิพยเสวตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีเสียกับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์ครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ยกสี่นะครับสายไปแข้งขวาคืนมาครับ หนักๆทั้งคู่เลยครับวงในตีได้ไหมตีได้ไหมครับแหมถ้าจับอย่างเดียวไม่ตีกรรมการอารันก็แยกเลยครับ
อ้าวไฟแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาไล่เลยนะครับเพชรศักดาตามมาเดอะค็อปฟันไปแต่เข็มมาห้าร้อยอันตซินดูเอาแทงไปเดอะค็อปเพชรศักดาแทงไปก่อนอ้าวน้ำเงินนะเพชรศักดาไฟแดงเดอะค็อปเอ้าตีไปตะแคงข้างนี่ตีกรรมการอารันแกแยกสู้ต่อสู้ต่อเอ้ามีข้อมีข้อตึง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 เอ้าเอาฟันไปเดอะค็อป เพชรศักดาล็อกไว้เอ้ามา จู่โจมเลยนะครับเพชรศักดาโอ้ยังตีไม่ถนัดครับ
ดูมายกสี่นี่ครับมาเพชรศักดาติดเข้าไปมุดเข้าไปเสียบเข้าไป มา
อุ้ย
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโอ้โหดูมาไม่ค่อยอยากจะสู้ไหนเท่าไหร่ครับแดงนี่ครับอือมาติดเข้าไปเพชรศักดาดูครับมาต้อง นี่ยังไงดีครับผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อน
อ่านายเห็นชัดเลยนะครับว่าวันนี้เพชรศักดาโอ้โหแข็งแรงมากครับจังหวะจับจังหวะล็อกมาเสียบนี่ดูดูดันเลยนะครับอ้าวเดอะค็อปช้าช้าไม่ได้แล้วครับต้องมีอาวุธมาสกัดไม่งั้นดูครับโอ้โหลากแล้วกดดูว่าเหนียวเลยครับ
โอ้โหตี หนักเบาไม่สนชั้นชนอย่างเดียวนะครับเพชรศักดาไฟแดงเดอะค็อปอ้าวเดอะค็อปต้องตั้งโอ้โหในอีกแล้วแม่พอมุ่งในนี่ แม่ใกล้เคียงใกล้วงในนี่ตีได้เลยนะครับเพชรศักดาแกตีเลยอ่ะอ้าวพลิกมาเสียบไป แม่เดอะค็อปนี่ครับโอ้พอโดนในไปแล้วนี่โอ้โหทำท่าจะนิ่มเลยอ่ะ เพชรศักดาขยับเข้าไปอีก เดอะค็อปต้องมีหมัดและอ้าวนายติดอีกแล้วพอติดแล้วนี่นี่แหละครับ พอโดนเข้าไปนี่ผมตะแคงข้างเลยนะครับยอมเลยนะเดอะค็อป เพชรศักดานี่ เลยชกง่ายไปเลยนะครับตอนนี้นายอย่างเดียวเลย
ฮะเดอะค็อปเดอะค็อปลิเวอร์พูลมากำลังฟอร์มแจ่มๆตอนนี้มาดูเดอะค็อปนี่ก่อนแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเพชรศักดาแกก็ดุเหลือเกินครับมาตอนนี้คิดอะไรได้แบบนั้นเลยครับ กรรมการอารันบอกมา มาวงนอกก่อนวงนอกก่อน
ในนี่โอ้โห วันนี้สู้ไม่ได้เลยครับเดอะค็อป พูดถึงเดอะค็อปแล้วก็นึกถึงแมนยูสิจ่าอุ้มนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เงียบๆไปนะแมนยูสิจ่าอุ้ม อ่ะล็อกไว้ครับโอ้โห อ่อนระหยโรยแรงเลยนะครับยกนี้ของเดอะค็อปครับ
แม่ รับสารภาพเลยนะครับเดอะค็อป แม่เพชรศักดานี่พระเอกเลยอะตั้งรับกับพระเอกด้วยนะครับนี่การ์ดไม่ตกนายล็อกเลยทีเดียว โอ้ยแฟนรับสารภาพเหมือนกันนะเนี่ยหมดยกที่สี่นะครับ อาหารว่างโอ้ยของบริการสุดยอดว่างั้นเถอะนะสุดยอดจริงๆ
ครับ ครับอ่ะแล้วก็เรียนแจ้งท่านผู้ชมนะครับสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ของคนมวยแล้วครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ศึกมวยสากลนัดใหญ่นะครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกนะครับพรุ่งนี้คู่เอกแหมอนุชัย ซี พี เอฟ ชิงแชมป์กับสุกเกษมลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับคู่เอกคู่เอกโอ้ตอนนี้บนเวทีแหมได้ยามาแล้วคึกคักเลยครับคุณน็อต
ว่าดูแล้วว่าหลายสิบกำปั้นครับเพราะว่าเสียง เอ อาร์ เลยครับบนล็อกอ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกครับเดอะค็อปครับ
มา ต้นยกมายาฉีดเลยนะครับ ยาฉีดฉีดให้ฉีดให้ให้ตลอดเอ้าเดอะค็อปให้ตลอดอย่าเป็นยาชาอย่าเป็นยาชาเอ้ามาต่อยไปต่อยไป แม่เพชรศักดาแกรวบรวบพอรวบแล้วหมดแรง เดอะค็อปนะครับ แม่ โอ้เพชรศักดาวันนี้มามาแบบพระเอกเลยอ่ะ มาแบบไอ้หนูหน้าซื่อวังเดอะกาดไม่ตก โอ้ ระนุกกลางแกแยกอีก นี่แหละครับให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้เลยทีเดียวคู่นี้ชกในพิกัดน้ำหนักในรุ่นไลท์เวทนะหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับมาถึงยกที่ห้า
มาตอนนี้เดอะค็อปเด็กหงเด็กหงติดเข้าไป You will never walk alone ติดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเหมือนกันครับเพชรศักดาโดนเหมือนกันเอ้ามาอัดฉีดเยอะโอ้แต่ว่ารวบไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
เอาเอาเอา โดนหมัดแล้วทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับ ทางด้านเพชรศักดาครับ วันนี้ก็ดูว่ามีความตั้งใจสูงเลยนะครับใช้สีเสื้อใหม่ครับอกิจเกษมของเสี่ยเอครับ ก็น่าจะมีอัดฉีดอยู่หลายกำปั้นนะครับนี่เป็นคู่รองนะครับจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นยอดกล้าพอวิเศษยิมครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับแรกเริ่มเดิมทียอดกล้ากับเพชรอนุวัฒน์นี่จะชกคู่รองนะครับแล้วก็ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยกับแอร์เทวดาต่อสุรัตน์จะชกคู่เอกแต่ว่าแอร์เทวดานี่ป่วยกระทันหันครับในช่วงบ่ายๆก็เลยต้องถอนชกออกไปแล้วก็มีการสลับปรับเปลี่ยนนะครับคู่ต่อไปเป็นยอดกล้าเพชรอนุวัฒน์นะครับ
อ้าว มาเหลือนาทีเดียวแล้วนะครับของยกสุดท้ายฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดา มาต่อเราจะดูก็สวยไปหมดนะครับมีหมัดหน้ารบกวนไปอีก นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ท่านนี้ไม่ต้องห่วง ในเรื่องหัวใจสุดๆเลยทีเดียวขอให้นักมวยโชคดีๆนะครับมีแต่ให้กับให้อย่างเดียวเลยทีเดียวในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับอย่าลืมว่า นึกถึงโตโยต้าจะหารถโตโยต้าสักคันหนึ่งต้องมองไปที่เคมอเตอร์ทุกศูนย์ของโตโยต้านี่โอ้ คือไปใช้บริการหรือว่าออกรถจากโตโยต้าเคมอเตอร์และสบายใจโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับ ไล่เข้าไปอีกเดอะค็อปปลายยกแล้วอ่ะเหลือเวลาอีกไม่เกินสิบวินาที แม่ดูแล้ว มวยสมัยนี้พอ ออกสตาร์ทแล้วก็ทำได้แต้มจะแจ้งไปแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้จะไล่ยากหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียว รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับอรัญนุชกลาง ไปรับใบแรกก่อนนะครับอรัญนุชกลาง แล้วก็มาใบที่สองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับเพชรศักดานะครับเพชรศักดา